ผมไหม นี่ ฟิล
พอดีเครื่องเทศกลิ่นจะกลบหมดเลยครับ
อ่า
เนื้อเหมือนเนื้อที่เหนียวกว่า
ไม่รสชาติมันจะคล้ายกับเนื้อ corned beef ป่ะหรือเนื้อแบบ
เป็น
สวัสดีครับเพื่อนๆ Gamo Diary นะกินสอนเที่ยวกาโม่คนดีคนเดิมมาแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนนะฮะมากินอาหารพื้นเมืองของเชียงใหม่นะอีกร้านหนึ่งที่คนเมืองก็กินกันร้านชื่อว่าลาบดวงดีอยู่ถนนเลียบคลองนะฮะใกล้ๆกับสนามบินนั่นแหละใช่ป่ะเขาเรียกใกล้สนามบินเนาะเพราะฉะนั้นมีที่จอดรถประมาณร้อยคันมีสนามบอลอยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นขายอาหารเหนือแล้วก็เป็นลาบเหนืออย่างเดียวเพราะฉะนั้นใครอยากกินอาหารที่เป็น original ของเหนือเนี่ยต้องกินที่ร้านนี้เลยฮะลาบดวงดีเปิดกี่โมงยังไม่รู้เดี๋ยวเดินเข้าไปถามพร้อมกันเดินตามเข้ามาเลยฮะร้านลาบดวงดีนี่นะฮะเมนูของร้านลาบดวงดีนะลาบสองสายพันธุ์เห่าดงเนื้อก้อยเสือคั่วก้อยเนื้อขมปูอ่องข้าวซอยขนมเส้นนะผักคั่วไข่คั่วเข็ดลมนะฮะนี่คุณหมอจัดการเลยนะครับเราเป็นคนพื้นเมืองสั่งมาเลยพี่พี่กินอย่างเดียววันนี้เพราะจะกินได้หรือเปล่าไม่รู้มันมีอะไรที่พี่กินได้บ้างอ่ะ
ผมสั่งลาบ
เออ
สุกให้พี่ละ
ลาบสุกมันมีดิบกับสุกนะคุณผู้ชมมีทั้งสุกและดิบแล้วก็มีต้มยงต้มยำต้มเนื้อต้มควายมีหมดเลยอ่ะ
ไม่ใส่ เอาหมูแล้วนะง่าย
อ่อมหมูอ่ะสั่งอ่อมหมูมาไส้หวานไส้หวานนี่คือไส้ส่วนไหน
ไส้หวานไส้
ไส้หวานนี่คือไส้ส่วนไหนครับ
ไส้ที่มันไส้ไส้ตันอะ
ลำไส้เล็ก
ใช่ครับ
อ่าไส้หวานคือลำไส้เล็กเอาไส้ทอดกรอบดีกว่า
ได้
อ่าแล้วก็ควายแดดเดียวต้องสั่งอ่ะต้องกินควายแดดเดียวควายแดดเดียวอ่ะสั่งมาสั่งมาเดี๋ยวเราดูกันทุกคนสั่งอะไรมาบ้างนะเป๊ปซี่ด้วยนะอย่าลืมเราเพิ่งรู้นะวันนี้มันจะมีสองแบบเว้ยลาบกับซ่าซ่าคือเป็นชิ้นๆนะลาบก็คือเป็นหั่นละเอียดสับละเอียดโอเคนะซับซับปะนี่คืออะไรครับซับปะเนี่ย
รวม
อ๋อผสมอ๋อเข้าใจแล้วซับปะคือเป็นแบบ mix ผสมเข้ามาโอเคปูอ่องด้วยนะครับเอาปูอ่องเพิ่มหนึ่งด้วยครับสั่งเข้าไปหกเจ็ดอย่างอย่ารู้กันทุกคนนี่แบบขอบคุณมากเลยครับให้ถ่ายใกล้ๆเลยเนี่ยเขาจะใส่พริกลาบพริกขั่วจริงๆพริกขั่วอร่อยมากเพราะพี่เคยซื้อจากกาดต้นพยอม <laughs> ปีที่แล้วซื้อไปอ่าใส่เครื่องปรุงลงไปแบบนี้นะนี่ทุกคน นี่คืออะไรอ่ะ
เนื้อควายพี่
อ๋อนี่คือเนื้อควายเหรอ
ใช่ครับลาบควายดิบครับ
อ๋อเนื้อควายดิบทุกคนนี่เราแรกนึกว่าเครื่องปรุงไม่ใช่นะคือเนื้อควายดิบ เดี๋ยวกินโชว์นะ
ได้เลย
ก็อยากลองเหมือนกันแต่กลัวจะไม่รอด
ไม่เป็นไรพี่
กลัวท้องเสียแบบไม่หมายว่าไม่ไม่เคยไงเราไม่เคยอ่ะทุกคนแต่ชิมให้ฟังนิดนึงแล้วกัน
อ่าเข้าใจได้
อยากลองเหมือนกันนี่เขาพามาร้านนี้นะเขาเจาะจงเลยนะครับ ไม่ได้ค่าคอมเลยนะเนี่ย นี่ใส่ลงไปดับกลิ่นดับสาบควาย มันจะมีกลิ่นสาบไหม นิดนึงนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
มัน feel like เลยมันกินแล้ว feel
พอดีเครื่องเทศกินไปกลบหมดแล้วครับ
อ่า
เนื้อเหมือนเนื้อที่เหนียวกว่า
ไม่รสชาติมันคล้ายๆกับเนื้อ corned beef ป่ะหรือเนื้อแบบ
ครับผมจะใช้ตัวนี้ฮะตัวตัวนี้เป็นเครื่องเทศ
จะเป็น
อืมเครื่องเทศเดี๋ยวก็
เครื่องเทศจะให้กลิ่นให้รสชาติครับตัวนี้ให้ความ
อ๋อเขาจะมีพี่ก็บอกจะใส่เครื่องเทศพวกนี้ทำให้กลิ่นมันหอม
ครับผม ตัวนี้ให้ความเผ็ดครับ
ให้ความเผ็ดแล้วก็ดับกลิ่นสาบควาย
ครับผม
เมื่อกี้สั่งปูอ่องยังสั่งแล้วนะ
สั่งเลยพี่
อืมได้ยังเดี๋ยวไปลองชิมกันทุกคน อ๋อปั้นเป็นก้อน อ่า ปั้นเป็นก้อน แล้วก็วางใส่อย่างนี้เลยทุกคน นี่จะถ่ายทำหลังครัวเลยนะ แล้วก็ราดอะไรเพิ่มมาไม่ละไม่ราดเลยจะครบแล้วนะครับผมไหม นี่ อันนี้คืออ่อมอ่อมเหนือไม่ใส่ปลาร้าเหรอครับ ใส่ไหม
ใส่ครับผม
ใส่เหมือนกันเห็นไหมบอกแล้วมีปลาร้าทุกประเทศ ทั่วประเทศไทย แต่อร่อย เมนูของเรามาแล้วนะครับเมนูที่หนึ่งคือเมนูนี้นี่ ควายลาบควายนะครับ ดิบๆเลย เมนูถัดไปคุณผู้ชมฮะนี่ มันปูอ่องนะหรืออ่องมันปูเนี่ย อันนี้หอมมากๆเลยขนาดยังไม่ได้กินกินหอมเลย อันที่สามไส้ทอด ไส้หวานทอดนะ อันที่สี่ควายทอด
ควายแดดเดียว
เนื้อควายควายแดดเดียวทอดเนี่ย ควายแดดเดียวนะครับ อันสุดท้าย เข้าไปใกล้เลย เออเขาเรียกอะไรนะอ่อมอ่อมอะไร
อ่อมหมู
อ่อมหมู นะขาดอีกหนึ่งเมนูนะทุกคนเราสั่งให้นั่นไปด้วย กะเพราควาย
กะเพราควายแล้วก็
อะไรอีก
ลาบควายสุก
กับลาบควายสุกอีกหนึ่งนั้นขาดอีกสองอย่างนะทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งจะได้กินพร้อมๆกัน คนครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่รายการภาวะการชิมละถึงเวลาชิมลาบ
ควาย
ดวงดี
ลาบดวงดี
ลาบดวงดีเปิดกี่โมงนะเมื่อกี้
เปิดสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงนะปิดสี่ทุ่มนะอาหารพื้นเมืองของชาวเหนือ origi เลยเขาบอกกินร้านนี้ origi บางร้านนี่กินแล้วไม่ origi นะมีการปรุงนี่อันที่หนึ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งทุกคน หนังควายทอด ไม่นะไม่ใช่เนื้อควายแดดเดียวผู้ผิดดูเนี่ย
ควายแดดเดียว
ดู texture นะเดี๋ยวชิมให้ดู นะอันที่สองเพื่อนๆฮะไม่ต้องดูหน้าผมเลย อันนี้คือลาบควายสุกสำหรับคนที่ไม่อยากกินดิบเขาก็มีลาบควายสุกให้ดูเนี่ย ตักให้ดูเนี่ย อย่างนี้นะเดี๋ยวได้ชิมลาบควายสุก อันที่สามลาบควายดิบ นี่ลาบควายดิบ ไส้หวานทอด ไส้หวานทอดนะครับ แล้วก็ อันนี้ยกยากหน่อยแต่ระวังร้อน นี่ เขาเรียกอะไรนะอ่องหมูเอ่ออ่อมหมูอ่อมหมูอ่อมมันนี่น่าจะเคยกินน่ะเพราะมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วแล้วก็อันนี้อ่องมันปูฮะ
เอาหมู
เหลือเมนูสุดท้ายที่ยังไม่ได้มาให้ดูนะก็คือกะเพรา กะเพราควายเดี๋ยวรอก่อนแต่เรากินก่อนเราไม่รอละเริ่มเลย ชิมอันนี้คือสิ่งที่พี่ชอบสุดเวลามาเชียงใหม่นะทุกคน อ่องมันปูเขากินข้าวเหนียวกันนะแต่เราไม่ต้องกินข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้เลย อือ อร่อยมันย่องเลย รู้ไหมว่าในกรุงเทพหากินยากเขาชอบมีขายเป็นกระปุก แต่เป็นกระปุกมันจะใส่สารกันบูดนะมันจะมันไม่ค่อยมันนะเนี่ยมันอร่อยมาก
ลอง
อร่อย เมนูที่สองที่ทุกคนอยากให้ลองชิมนี่ หนังเออไม่ใช่เนื้อควายแดดเดียวชิม อืม texture อร่อย ไม่เหมือนเนื้อวัว เขามีน้ำจิ้มมาด้วย น้ำจิ้มอะไรไม่รู้ดู อ่า นี่นะ ขอ test น้ำจิ้มก่อนนี่ เผ็ดประมาณน้ำจิ้ม
นิดหน่อยไม่เผ็ดมาก
อืมอร่อยว่ะ เหมือนน้ำจิ้มแจ่วอ่ะแต่ไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ไม่เหมือนไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่ว
ไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วแต่รสชาติแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเค็มๆหวานๆอร่อยดี กินเลยไม่ต้องรอ อันที่สาม ไส้หวานทอด เอาจิ้มแบบไม่จิ้มก่อนเลย อ๋ออ๋อมาเสิร์ฟกะเพราควาย ทุกคนกะเพราควายมาละ เนี่ย กะเพราควายนะ มาเสิร์ฟพอดีเลย ชิมเลย ไหนๆก็มาละ อย่าช้าอยู่ไร นี่ กะเพราควายกรุงเทพหากินยากมาก อื ม ควายก็คือควายอร่อยจัง อืม คือเนื้อควายไม่เหมือนเนื้อวัวนะ คือควายหากินยาก นะ ลาบควายสุก ลาบควายสุกก่อน ดิบต้องทำใจแป๊บหนึ่งทุกคนดิบนี่ขอเป็นอันสุดท้าย ใจยังไม่แข็งพอ อ่าลาบควายสุก เขียนย่างเนี่ยใกล้ๆกันนี่มาโคนะ อืม มันไม่ใช่เหมือนลาบที่พี่เคยกินที่กรุงเทพอ่ะ
ไม่ไม่มันไม่ใช่ลาบอีสาน
มันไม่ใช่ลาบอีสานไม่ใช่ลาบของภาคอีสาน
อ่า ลาบเหนือ
เออลาบลาบเหนือจะมีรสชาติไม่เหมือนพระที่เราเคยกินกรุงเทพเลยมันจะมี
เป็นเครื่องเทศเยอะ
เครื่องเทศเขาเยอะกว่ามันจะซ่าๆหอมๆอะไรไม่รู้อ่ะ
ๆใส่มะแขวน
เขาเรียกอะไรนะ
มะแขวน
มะแขวน มันมีกลิ่นที่ไม่อะไรไม่อธิบายไม่ถูก
พริกแล้วก็พริกลาบ
แล้วไม่แต่ทุกคนต้องฟังก่อนนะ รสชาติดีหอมหอมมาก หอมสุดๆนะ อุ้ยขอชิมอีกคำได้ป่ะลาบควายดิบนะเฮ้ยเอาสุกก่อนดิบดิบเอาไว้ก่อน ใจยังไม่แข็ง อ่าชิมเนี่ย อืม อร่อย อ่อมหมู ชิมนะอ่อมหมู อ่อมก็ไม่เหมือนกรุงเทพอ่ะ ทุกอย่างไม่เหมือนกรุงเทพนะไม่เหมือนอาหารอีสานเลย อาหารลาบเหนือควายเหนือเนี่ยไม่เหมือนกันเลยอร่อยทุกคนมาถึงเมนู Highlight เขาบอกมาร้านนี้ไม่กินได้ไม่ได้นะก็คือลาบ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 ควายดิบ
ลาบควายดิบ
เมื่อกี้ผมสั่งแบบควายสุกมาแล้วควายสุกของผมเนี่ยจริงๆลืมบอกนะลาบเหนือเขาจะใส่ดีเพราะงั้นมันจะมีรสชาติขมๆอันนี้คือ origi เลย คือรสชาติเหนือเลย คือมีดีด้วยจะขมๆหน่อย นิดหนึ่งได้ไหมขอชิมนิดเดียว ขอชิมก่อนเพราะกินไม่ได้นะเนี่ยนิดเดียวแค่นี้ แดงๆนี่ไม่ใช่พริกนะเนื้อควายดิบ เออความรู้สึก feel like นะเหมือนแบบ เหมือนคุณกำลังปั้นแบบแซลมอนอยู่อะ กินกัน ไม่มีกลิ่นสาบอะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีกลิ่นสาบเลย ขอเอาน้ำไปใกล้ก่อนอันนี้ไม่ได้จริตเป็นครั้งแรกที่กินของดิบ ยกเว้นแซลมอน ปกติเนื้อดิบก็เนื้อดิบก็ไม่กินไม่ค่อยกินนะอ้าวทำไมลูกชายจะมากินนะมีมีหมาอยู่นะ มีหมาเข้ามาใกล้ชิมไหมนะนิดเดียวไปลิ้น มันไม่ขมอะ ไม่ขมแต่มัน
ไม่ชิน
เออมันไม่ชินมันแย่ๆอะ แต่คือไม่มีกลิ่นสาบอันนี้ขอย้ำก่อนไม่มีกลิ่นสาบเลยเพราะว่า เขาเหมือนเหมือนไอ้เหมือนไอ้เครื่องเทศมันดับกลิ่นสาบหมดเลยเขาเรียกอะไรนะมะขวิด
มะแขวน
มะแขว่งมะขวิดดับกลิ่นสาบหมดเลย อร่อยฮะ คนพื้นเมืองจะชิมให้ดู original มากี่เบอร์นี้ นี่กินลาบควายดิบอย่างนี้นี่ขมไหม อร่อยปะ
อ๋อ แล้วกินผักตาม
ให้กินผักตามด้วย คุณผู้ชมฮะอ่อมร้านนี้อร่อยมากอ่อมอ่อมหมูไม่มีอ่อมเนื้อได้ปะ
มีอ่อมเนื้ออ่อม
นี่เราสั่งอ่อมหมูมาอ่อมหมูอร่อยมาก นัวอะไรไม่รู้ คือมันไม่ได้กลิ่นปลาร้าไงแต่มันนัวมาก น่าจะเป็นมันมีมันกลิ่นอะไรนะมะขวิดใช่ไหม
ไม่แน่ใจครับ
ไม่รู้มันคืออะไรแต่มันคือมันอร่อยอ่ะ ดีมากๆเลยทุกคนต้องมาชิมไม่ได้นะร้านลาบดวงดี
อยู่เส้นคันคลอง
เขาเรียกว่าเส้นข้างคลอง
คันคลองคันคลอง
คันคลอง เปิด Google Map Easy สามารถสั่งผ่านไลน์ได้ไลน์แก๊ปแบบน่าจะมี ลาบดวงดี original มากเลยนะ โดยเฉพาะไอ้นี่นี่หมดแล้วให้ดูหลักฐานเนี่ยเขาเรียกอะไรนะอ่องมันปูมันคือมันปูที่แท้ true ไม่ใส่สีอ่ะ ปกติถ้าเรากินตามตลาดเหนือเนี่ยบางร้านจะเหลืองอ่อยเลย นะใส่สีแต่อันนี้คือมันย่องมันสุดๆกะเพราควายก็ดีนะ เนี่ยกะเพราควาย original เลยควายแท้ๆ อืมอร่อยมาก ให้คะแนนเต็มเลยร้านนี้อร่อยมาก บ๊ายบาย ร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะทุกคนอย่าลืมมากินนะลาบดวงดีมีสุขนะถนนขั้นคลองเชียงใหม่นิมมานเอ้ยไม่ได้เชียงใหม่ถนนขั้นคลองเชียงใหม่ ร้านนี้เด็ดมากเลยนะครับทุกคนลาบดวงดีมีสุขนะอย่าลืมแวะมากินกันได้นะเปิดทุกวันนะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง นะถึงประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะโดยเฉพาะถ้าเกิดใครชอบอยากกินสายดิบๆแน่นอนควายดิบมีทุกอย่างที่เป็นควายที่นี่กินได้เลยฮะ